เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยฮะ ไปเดี๋ยววันนี้เราไป test
เอาแบบกระจุยกระจายอ่ะ
<laughs> มันจะบ้าเลย
แดงบกสะบัดแล้วเขาต้องหาคุณขึ้นไปอ่ะ
<laughs> เอาให้กูตายให้ได้
นี่แต่ยูทูบเบอร์ดังๆทั้งนั้น
SRGT 200นะเดี๋ยวเราจะไป test กัน แล้วฉันต้อง test คันไหนเนี่ยเดี๋ยวไปลองฮะ
ไทยเลสซิ่งครับ
ไปตื่นเต้นเนี่ยนะ ผมนี่อยากได้มากเลย
ZuckerRider ครับ
นี่ครับ คันนี้ใช่ไหมฮะ คันไหนครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย
ตั้ม Riding School ครับ
ไปฮะ ถ้านั่งมันก็คล้ายๆไอ้พวก
ตั้มไร
ตัวฮะ150 200ใกล้เคียงเลยฮะ
ไนท์กาลาดครับ
อาจจะสูงกว่าหน่อยนึงความสูงมันประมาณเมตร
มิดไนท์กาลาด
ประมาณเมตรสามประมาณ1,290 มิลนะ
อยู่นี่ครับมิดไนท์กาลาดอยู่นี่
ปั๊บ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  เข้ามาดิ
คูฟาสครับ
ไทยเลส
เข้ามาได้
นะครับเดี๋ยวมีไทยเลสซิ่งมาด้วยครับพี่
<laughs> ถ้าเอาไปแต่งซิ่งนี้น่าจะสวยมากเลยฮะเห็นพวก ยามาฮ่าเขาแต่งกันเยอะเอานี้ไปแต่งน่าจะเฟี้ยว ไม่เหมือนใครดีด้วย เดี๋ยวเรามา test เขามีอะไรบ้างนะมีสลาล่มมีลูกระนาดมี test อัตราเร่ง test handling อะไรพวกนั้นนะ ไปปั๊บบิดปั๊บโอ้โห โคตรเท่ หน้าจอมองกลางวันชัดนะฮะชัดแบบว่า เหมือนกับอนาล็อกที่ไม่ใช่เป็นหน้าจอดิจิตอลนี่เลยนะคือมันมองชัดอะปกติหน้าจอ บางรุ่นจะมองตอนกลางวันมันจะไม่ค่อยชัดไม่ค่อยสู้แสงเท่าไหร่ แต่นี่สู้แสงดีเลย โอ้ยติดมือดีว่ะสนามนี้ผมไม่เคยมาขี่เลยนะ สนามเมืองทอง เอาไปขี่โกคาร์ท
โอเค ไป ไปได้แล้วครับ
ไหนมาแชร์วะเนี่ย โอ้ย <coughs> มันไม่ได้แบบกระโชกโฮกห้างนะมันนุ่ม นุ่มเลยอ่ะ โอ้โหไม่ต้องเบรกเลยกู เอาแบบช้าๆพอรถเขา จังหวะออกโค้งเนียนดีนะ เบรกก็โอเคเลยนะสำหรับรถ เครื่องแค่นี้ เบรกกดลึกๆได้อะ เนี่ยตอนพับคันเร่งออกเนี่ยมันไปแบบนิ่มๆเลยอะ เดี๋ยวนะกูไม่ชินสนาม <laughs> ไม่เบรกเลย เราไม่ต้องรีบ รถพับในโค้งง่ายมากดูผมเข้าแคบ พับแบบง่ายมากๆอ่ะ นี่ผมพยายามลองเลียในโค้งดูนะว่ามันจะมีอาการแบบว่า กระตุกเด้งขึ้นเปล่า ยังไม่เจอนะแต่อาจจะไม่เพราะว่าความเร็วมันไม่แรงมากไม่สูงมาก ขึ้นเร็วอยู่นะเนี่ย โช้คเขาเซ็ตมาไว้แบบนุ่มๆนะฮะไม่ได้แบบว่ากระด้างเพราะว่ามันเป็นสกูตเตอร์นะ มันเป็นรถสกูตเตอร์แล้วว่าเขาเซ็ตมาให้มันแบบ ใช้ทั่วไป ในบนถนนทั่วไปฮะ จากจังหวะที่ลองขึ้นลูกระนาดดูแล้วก็คือ soft ลงไปเยอะเลย เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองปึ้งปึ้ง คือพยายามว่าเหมือนกับเราไม่ได้เบรกอะ เฮ้ยขี่ดีนะเนี่ย คือถ้าสำหรับแค่ใช้บนถนนทั่วไปนะพอเลย คือมันไม่ใช่รถที่จะเอามาลงสนามอย่างนี้หรอฮะแต่อันนี้คือการ test drive ลองอัตราเร่งหมอบนิดหน่อย ยก แล้วกดเบรก โอเค ครับ เดี๋ยวเราลองยืนหน่อยดิ เหยียบเป็กไม่ได้นะที่นี่แม่งเสียว เป็กแม่งเป็นชั้นเลย โหถือว่าเครื่องทำมาได้เนียนมากไม่ได้รู้สึกแบบว่ากระโชกโฮกฮากหรือว่าอะไรนะ มันไปแบบไหลๆ smooth smooth เรื่อยๆฮะ คืออารมณ์มันรถ มันอาจจะเป็นรุ่นสปอร์ตก็จริงนะแต่อารมณ์แบบรถใช้งานเลยอะ รถใช้งานทั่วไปเลยอะ แต่นี้ เอามาหวดในสนามเลย ลองทางนี้ดูดิ ลองเบรกดูหน่อย ก็ให้อารมณ์อีกแบบนึงอะ พยายามหาอาการการเสียอาการของรถอยู่นะแต่ยังไม่เจอเลย คือขนาดลองเบรกในโค้งอยู่แล้วนะเนี่ยผมเบรกพยายามเบรกในโค้งอยู่ตลอดอะเพื่อดูว่ารถมันจะ มีอาการพับขึ้นมาหรือเปล่า ก็ยังไม่มี เนี่ยแล้วรถมันพลิ้วมากฮะเหมือนอย่างเนี้ยเราปุ๊บปุ๊บพลิกพลิกพลิก คือมันไป แบบนุ่มเลยอ่ะ อีกอย่างหนึ่งถ้าใครอยากให้มันนิ่มกว่านี้นะ มันปรับโช้คได้นะตัวเนี้ย มันสามารถปรับโช้คหลังได้นะฮะ แรงนะผมว่า คือ10เท่าไหร่นะ27.4 แรงม้า13 กิโลวัตต์ ผมอยากลองทดสอบเบรกเนี่ยแบบว่า โอ้เบรกดีใช้ได้เลย ลองเข้าแบบนิ่มๆ เข้าแบบชาวบ้านทั่วไป คือถ้าเราไม่ได้เร่งมาแบบเต็มข้อนะ คนละเรื่อง แต่ถ้าเราเร่งมาแบบว่า สูงๆเนี่ยมันจะ รู้สึกสะเทือนนะแต่ถ้าเมื่อกี้เข้าแบบว่า ธรรมดาทั่วไปอ่ะไม่ต้องเซ็ตเพิ่มแล้วโช้คอ่ะ สำหรับความรู้สึกผมนะ เดี๋ยวลอง test เบรกสักทีมันไม่มีคนละ ในสนาม ผมอยากรู้เบรกเนี่ย โอเค
ด้านหน้าเลยครับพี่ด้านหน้าเลย
ใช้ได้เลยฮะ แรงนะขี่สนุกดิผมว่าเหมาะสำหรับแบบ รถใช้ทั่วไปอะใช้ประจำวันเลยอะ
ฟันครับ
เฮ้ยพี่โคตรนิ่ม เดี๋ยวแล้วเราสวัสดีกันแล้ว
สวัสดีกันต่อ เอาใหม่ออกกล้องอ่ะเริ่ม
อ๋อ แรง
นี่คุณขี่ตัวธรรมดานะไม่ใช่สปอร์ตนะ
มันเครื่องเดียวกัน
อ้าวแต่ไม่มีคำว่า
เฮ้ยมันไม่ได้แรงแบบว่า เปิดแล้วแบบ ขนาดนั้นอะ
พี่อาร์ตยกล้ออ่ะเมื่อกี้
โอ้โห อันนี้มันยกได้หมดแหละ จักรยานแม่งยกได้เลย ขี่สนุกฮะขี่สนุกคือ เหมาะที่จะ AK ออกทริปก็ได้เพราะว่าของมันเยอะที่ใส่ของมันเยอะแล้วก็เหมาะสำหรับขี่ใช้ในเมืองก็ได้หรือใครจะเอาไปแต่งซิ่งผมว่าถ้าทำแรงก็น่าจะแรงนะ เอาไปทำนู่นนี่นั่นก็น่าจะแรงอยู่อะ แต่ถ้าโดยรวมนะภาพรวมของมันคือเป็นรถที่ขี่นุ่ม ไม่ได้แบบกระโชกโคกฮากเขาไม่ได้ออกแบบมาให้กระโชกโคกฮากแรงอะไรขนาดนั้นแต่คือเป็นรถที่ขี่นุ่มๆเนียนๆเลยอะเปิดเดินคันเร่งออกจากโค้งนี่คือเนียนออกไปเลย ขี่สนุกอะ ใครอยากได้ลองไปหากัน Aprilia RS GT 200 ไม่ใช่งั้นวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
Auto Spin ครับ